สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณครูเจนอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูเจนจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องกลางวันกลางคืนนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องกลางวันกลางคืน เดี๋ยวคุณครูเจนมีเพลงสนุกๆมาให้เด็กๆได้ไปออกกำลังกายกันค่ะ งั้นเราไปออกกำลังกายกันเลย ไปกันเลยค่ะ
ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันเกิดขึ้นจากไอน้ำน้อยที่ลอยขึ้นบนนภา แล้วเจออากาศที่เย็นเย็น ฉันเย็นฉันจึงเข้ามา เข้ามารวมตัวกัน มาผูกสัมพันธ์เป็นเมฆ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณครูเจนอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูเจนจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง กลางวันกลางคืนกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า กลางวันกับกลางคืนจะแตกต่างกันยังไง และกิจกรรมช่วงเวลากลางวันกับกิจกรรมช่วงเวลากลางคืนแตกต่างกันยังไง สัตว์เลี้ยงที่หาอาหารเวลากลางวันและสัตว์เลี้ยงที่หาอาหารเวลากลางคืนมีอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ นะ กลางวันกลางคืนนะคะ การเกิดกลางวันกลางคืนเกิดขึ้นได้ยังไง การเกิดกลางวันกลางคืน เกิดจากโลกของเรานะคะ หมุนรอบตัวเอง อ่าโมโลกมันหมุนรอบตัวเองนะคะ เมื่อมันหมุนไปเจอดวงจันทร์ มันก็จะกลายเป็นเวลากลางคืนนะคะ และเมื่อมันหมุนไปเจอกับ พระอาทิตย์ มันก็จะกลายเป็นเวลา กลางวันนะคะ แต่ว่า ดวงจันทร์แล้วก็ดวงดาวมันไม่ได้หายไปไหนนะคะ มันไม่ได้ตกลงจากท้องฟ้าหรือว่าหายไปไหนนะคะ แค่โลกมันหมุนรอบตัวเองเท่านั้นเองนะคะ ดวงจันทร์ดาวมันก็ยังอยู่บนท้องฟ้าเหมือนเดิม แต่ที่เรามองไม่เห็นตอนกลางวันก็เพราะว่าแสงอาทิตย์ของ พระอาทิตย์เป็นยังไงคะ อ๋อมันสว่างมากเลยทำให้เรามองไม่เห็นดวงจันทร์และก็ ดาวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะของ ดวงจันทร์กันนะคะว่าเป็นยังไง เด็กๆเห็นรูปไหมคะ ลักษณะของดวงจันทร์จะเป็น รูปทรงกลม มีสีขาวเทา ส่องแสงสว่างเล็กน้อย มีผิวขรุขระและมีหลุมนะคะ อันนี้เรียกว่า ดวงจันทร์นะคะ ในบางครั้งดวงจันทร์ก็มีแค่ครึ่งดวง หรือเราเรียกกันว่าพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวนั่นเองนะคะ อ่าต่อมาเรามาดูลักษณะของดวงอาทิตย์นะคะ อันนี้คือรูปของดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์จะขึ้นตอน อ่าดวงอาทิตย์จะขึ้นตอนกลางวันนะคะ รูปทรงของดวงอาทิตย์จะเป็นรูปทรงกลมเหมือนกันกับดวงจันทร์เลยนะคะ แต่ว่าดวงอาทิตย์จะมีสีส้มแดง มีแสงสว่างมหาศาลมาก แล้วก็ให้พลังงานความร้อน แก่เรานะคะ แผ่ลงมาบนโลกของเรานะคะ อันนี้คือลักษณะของดวงอาทิตย์นะคะ ต่อมาเรามาดูความแตกต่างระหว่างกลางวันกับกลางคืนกันนะคะ กลางวัน กลางวันจะมีดวงอาทิตย์เสมอ กลางวันมีแสงสว่างมาก มองเห็นสิ่งต่างๆได้ดี ทำให้โลกของเรา อุ่นขึ้น เป็นช่วงเวลาที่มนุษย์และสัตว์ตื่นมาทำกิจวัตรประจำวันต่างๆนะคะ ในช่วงเวลากลางวันนะคะ ต่อมามาดูกลางคืน กลางคืนจะมีดวงจันทร์จะมีดวงจันทร์เสมอ มีแสงสว่างเล็กน้อย ท้องฟ้ามืดมองไม่ชัดนะคะ อากาศจะเย็นลง เป็นช่วงเวลาที่มนุษย์และ สัตว์บาง บางประเภทนะคะ และสัตว์บาง บางอย่างกำลังหลับอยู่นะคะ เรามาดูกิจวัตรประจำวันในช่วงเวลากลางวัน ช่วงเวลากลางวันเรามีกิจวัตรประจำวันอะไรบ้างคะเด็กๆเห็นในรูปไหมคะ อ๋อเด็กๆเห็นในรูปไหมคะ มีอะไรบ้าง อ่ะมีอาบน้ำ ล้างหน้า แปรงฟัน อ่านหนังสือ รับประทานอาหาร ตื่นนอน ว่ายน้ำ ไปเล่นกับเพื่อนๆ หรือว่า ไปโรงเรียนนะคะ อันนี้เป็นกิจวัตรประจำวันของเวลากลางวันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกิจวัตรประจำวันของเวลากลางคืน เวลากลางคืนเราทำอะไรบ้างคะ นะเวลากลางคืนเราก็จะ รับประทานอาหาร อาบน้ำ ล้างจาน ดูทีวี และ ทำการบ้านแล้วก็ นอนนะคะ อันนี้เป็นช่วงเวลากลางคืนของเรา กลางคืนเราไปโรงเรียนไหมคะ อ๋อไม่ กลางคืนเราไม่ไปโรงเรียนนะคะ เราไปโรงเรียนเวลา กลางวันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ของกลางวันกับกลางคืน เรามาดูประโยชน์ของเวลากลางวันนะคะ เวลากลางวันประโยชน์ของดวงอาทิตย์ ทำอะไรได้บ้างนะคะ ประโยชน์ของดวงอาทิตย์ใช้เป็นพลังงานไฟฟ้าให้กับมนุษย์ แล้วก็แสงจากดวงอาทิตย์ทำให้ต้นไม้ของเราเจริญเติบโตขึ้นมานะคะ แล้วก็ช่วยฆ่าเชื้อโรคบนผิวหนังให้แก่สัตว์ นะคะ แล้วก็ช่วยให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆตอนเวลากลางวันนะคะ อันนี้คือประโยชน์ของดวงอาทิตย์นะคะ พระอาทิตย์นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูประโยชน์ประโยชน์ของดวงจันทร์นะคะ ประโยชน์ของดวงจันทร์ ตอนกลางคืนจะช่วยให้ เกิดฤดูกาลที่เหมาะสมกับคนพืชและสัตว์นะคะ อันนี้เป็นความสัมพันธ์ระหว่างดวงจันทร์กับดวงอาทิตย์นะคะ เรามาดูสัตว์ที่หากินตอนกลางคืนมีอะไรบ้างคะที่เด็กเห็นบนหน้าจอ สัตว์ที่หากินเวลากลางคืนก็จะมีหมาป่า กบ ค้างคาว นกฮูก งูนะคะ อันนี้เป็นสัตว์ที่หากินเวลากลางคืนนะคะ เรามาดูสัตว์ที่หากินเวลาตอนกลางวันว่ามีอะไรบ้าง บนหน้าจอ มีสัตว์เยอะแยะเลยใช่ไหมคะที่หากินเวลากลางวันก็อย่างเช่น แมว สุนัข แกะ ช้าง หมู กระต่าย ไก่ ผีเสื้อนะคะ เป็นต้นนะคะ อันนี้คือสัตว์ที่ออกหากินเวลา กลางวันนะคะ
เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องกลางวันกลางคืนไปแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆก็ได้รู้ความแตกต่างระหว่างกลางวันกับกลางคืนไปแล้ว ได้รู้ว่าสัตว์ที่ออกหากินเวลากลางวันมีอะไรบ้าง และสัตว์ที่ออกหากินเวลากลางคืนมีอะไรบ้าง เออแล้วก็รู้จักรูปทรง ลักษณะของดวงจันทร์และดวงอาทิตย์กันไปแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะวันนี้เด็กๆได้รับความรู้มากมายเลยใช่ไหมคะ เกี่ยวกับเรื่องกลางวันกลางคืน ถ้าเด็กๆอยากเรียนรู้อีก เดี๋ยวคลิปต่อไปคุณครูเจนจะมีเรื่องอะไร พาเด็กๆไปเรียนรู้กัน เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย